ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
อืม
กรณีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะหรือว่ากระทรวงดีอีนะครับที่ล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ร่างพรบนี้นำมาจะขึ้นมาให้คณะมนตรีนะครับพิจารณาแล้วก็จะส่งต่อ
อืม อืม นำ ไปยังสนช
สภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไปปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเนื้อหาในพรบร่างพรบฉบับนี้
อ๋อวันนี้เหรอครับ
มันมีความมันมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการให้
อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐเกิน
อำนาจนะฮะกับเลขาธิการเจ้าที่รัฐอย่างที่คุณพีว่าเนี่ยเลขาธิการของของอันเนี้ยฮะไอ้คณะกรรมการที่จะ
ครับ
กปช
ตั้งขึ้นต่อไปเนี่ยนะฮะ ในการล้วงข้อมูลบุคคลมากเกินไปนะฮะ
ครับ
เพราะ
ปกติเนี่ย หลักการของกฎหมายฉบับนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่
การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
ของ ของระดับประเทศระดับประเทศก็คือ
อืม
อ่า
ไซเบอร์นะฮะก็คือเกี่ยวกับความมั่นคง
อ่า ระบบ
ครับ
ระบบทางการเงินนะฮะไม่ควรจะเข้ามาถึงเนื้อหาของบุคคลทั่วไป
ไม่ไม่ควรจะเข้ามาถึงเนื้อหาในส่วนที่คนสื่อสารกันเพราะว่า
อ่าอันนั้นมีกฎหมายอยู่ฮะ
เออ
ทีนี้เขาก็บอกว่าปัญหามันก็คือการที่เขาตีความคำว่ากฎหมายเนี่ยหลักการและเหตุผลมันก็คือว่าเพื่อรับมือสถานการณ์ความภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ก่อให้เกิดผลต่อการให้บริการระบบอย่างเช่นมีการให้ข้อมูลอะไร
อืม ครับ
อืม
ให้ข้อมูลของรัฐอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ทีนี้ที่เขากังวลคือคำว่าไซเบอร์นะครับในร่างพรบเนี่ยมันกำหนดไว้ค่อนข้างกว้าง
ครับ
ก็คือมันรวมถึงมันตั้งแต่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์การสื่อสารข้อมูล
โอ้โห
และข้อมูลซึ่งคำว่าการสื่อสารข้อมูลและข้อมูลเนี่ยเขามันมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยคำนี้มันกว้างเกินไปมันอาจจะรวมไปถึงการดูแลพวกเนื้อหาที่คนอื่นอ่านด้วย
เออ
แล้วทีเนี้ยพอคุณอ้างคำว่าความมั่นคงปุ๊บแต่มันไม่มีการนิยามออกมาให้ชัดว่าระดับไหนเรียกว่ากระทบความมั่นคงแล้วต่อไปมันจะโดนใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่า
เออ ที่สำคัญเนี่ยให้อำนาจในการเข้าถึงข้อมูลติดต่อสื่อสารทั้งทางอะไรฮะไปรษณีย์โทรศัพท์โทรสารคอมพิวเตอร์เครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทุก
ครับ
โอ้โหครอบคลุม
ชนิด โดยไม่ต้องใช้หมายศาลเลยอ่ะ
อืม
ปกติเนี่ยเวลาจะเข้าไปตรวจค้นอะไรเนี่ยต้องใช้หมายศาลนะนี่ไม่ต้องเลยใช้อำนาจของเลขาธิการไอ้คณะกรรมการชุดนี้ที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ อ่าเขา
อืม
ได้เลย
อนุมัติ เขาอนุมัติว่าคณะกรรมการจะประชุมว่าใครมีลักษณะกรณีไหนที่มีลักษณะเข้าข่ายภัยคุกคามไซเบอร์เนี่ยก็จะใช้อำนาจเข้าไปจัดการได้ซึ่ง
ขัดมันขัดขัดหลักเสรีภาพประชาชนน่ะ
เออ มันอยู่ในมาตราสามสิบห้านะครับมาตรานี้เป็นมาตราที่มีการถกเถียงกันมาก
เออ
เพราะว่าเออคุณให้อำนาจตั้งแต่กรณีให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย เรียกข้อมูลเรียกส่งเรียกให้เรียกส่งถ้อยคำหนังสือชี้แจงส่งบัญชีเอกสารได้แล้วคุณเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีเหตุคุกคามในพนักงานใช้ดุลยพินิจในการที่จะเจาะเข้าไปในระบบการสื่อสารของคนที่
อืม เออ
เขามองเป็นผู้ที่ก่อความก่อความวุ่นวายไซเบอร์ได้อย่างนั้นเหรอมันก็
อืม
อืม
ถ้าสมมติว่ามีการตีความถ้าสมมติว่ามันมีการตีความกฎหมายที่แบบไม่รัดกุมจริงๆมันก็อาจจะกลายเป็นการละเมิดได้
ครับ
จริงๆเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการตรวจสอบการโพสต์ต่างๆของบุคคลทั่วไปเนี่ยมัน
อ่า
อืม
มีกฎหมายฉบับหนึ่งอยู่แล้วพรบ
ใช่
ก็ใช่
คอมพิวเตอร์นะฮะเราใช้กฎหมายฉบับนั้นได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับก็มี มีหน่วยงานดูแลตำรวจปอทดูแลเรื่องนี้อยู่
ถูกต้องครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ควรจะใช้สำหรับกฎหมายระดับระดับประเทศมากกว่า
เฉพาะในส่วนของเครือข่ายระบบเกี่ยวกับคนที่เข้าไปทำลายเครือข่ายระบบ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูครับก็จะมีการตั้งสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะ
ครับ
ถ้ากฎหมายตัวนี้ผ่านซึ่งปรากฏว่าเท่าที่
ฮะ อ่า กปชใช่ไหมตัวย่อกปชนะฮะ
กปกปช ซึ่งเท่าที่เท่าที่เช็คข่าวจากทางนักข่าววันนี้นะครับก็นักข่าวของทำเนียบรัฐบาลบอกว่าวันนี้วาระมันอาจจะยังไม่เข้านะครับซึ่งกฎหมายตัวที่จะเข้าวันนี้ก็คือพรบลิขสิทธิ์แต่
กปช
อ๋อ
ว่าเราขอให้รอดูร่างที่มัน
อ๋อ
ทีแรกทีแรกมีข่าวว่าจะเข้า
ออกมาก่อน
มีกระแสค่ะ
เข้าครม.นี้เลยนะโอ้โห
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขายืนนักข่าวยืนยันว่าอาจจะยังไม่เข้าแต่ว่าพรบลิขสิทธิ์เนี่ยเข้า
อ่ะก็นั่นแหละ ก็แค่เป็นข่าวมาเนี่ยก็โดนโจมตีหนักแล้วเนี่ยอาจจะ
ครับ อืม
กฎหมายตัวนี้ก็เคลื่อนไหวกันเยอะมาก
อาจจะหยุดไว้ก่อน
อ่า
อ่านะครับ